ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สั่งสืบเว็บพนัน เอาแล้วตำรวจไซเบอร์ สั่งสืบเว็บพนันดัง หลังดิวอริสราโพสต์แฉสะเทือนวงการ เอาแล้วตำรวจไซเบอร์สั่งสืบเว็บพนันดัง หลังดิวอริสราโพสต์แฉสะเทือนวงการ ให้ชุดสืบสวนรวบรวมข้อมูล และตรวจสอบข้อเท็จจริง จากกรณีดิวอริสราออกมาโพสต์แฉเดือดถึงพี่น้องสี่คนว่าอะบ้านทำเว็บพนันใหญ่ ชื่อมาเก๊าแปดแปดแปด มีพี่น้องสี่คน ผู้ชายหมด ชื่อเล่น บอใบไม้ ทั้งบ้าน น้องชื่อ เพิ่งมั่นวันนี้ กำลังจะแต่งงานวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ที่จะถึง คาดว่าวงการเว็บพนันออนไลน์ น่าจะไปร่วมงานแต่งทั่วหน้า และมีคนมีชื่อเสียง ร่วมงานเยอะ สายสืบ ตำรวจใดๆ ทำงานด้วยครับ มีข้อมูลอยู่แล้ว อยากรวบใคร รวบเลย ฝากนักสืบ และผู้มีประสบการณ์ ทำงานด้วยค่ะ ปลอไม่ผิดที่มีความรักและแต่งงาน แต่ผิดที่ทำธุรกิจสกปรก ไม่ขาว ผิดกฎหมาย และกล้าจัดงานใหญ่โต ในขณะที่คนอื่นโดนจับกัน โชว์ความรวยที่ได้มาจากเว็บพนันที่หลอกเงินคนไทย ผูกผูก สำหรับความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม หกหก พลตำรวจตรีนิเวศ อาภาวสิน รองผู้บัญชาการ ตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี เปิดเผยว่าหลังรับทราบเบาะแส สั่งให้ชุดสืบสวน รวบรวมข้อมูล และตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไร แต่จะเชื่อมโยงไปถึงแฟนเก่าของดาราสาว ตามที่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือไม่ ยังไม่สามารถตอบได้จนกว่าจะทราบตัว หากพบผู้กระทำผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ